I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
เอาแล้วครับผมขอกราบสวัสดีผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับผมอยู่ผมชายเกมเมอร์นะอยู่ในเกม Minecraft นะครับอยู่ Minecraft One Piece นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมอด One Piece กัน part ที่ 2 เป็น One Piece Vision ทุย เวอร์ชัน11.5 นะครับเขาอัปเดตมาอีกหนึ่งเวอร์ชัน <laughs> เป็นจุด5นะครับ ก็มันจะมี skill อะไรใหม่ๆ ก็แล้วมันเป็นบางผลนะเราก็จะรีวิวแค่บางผลที่มันมี skill ใหม่เนาะ โอเค ขั้นแรกก็มาดูที่ผลหนวดดำกับผลหนวดขาวนะครับผม ผลหนวดขาวก็มี3 skill ใหม่ ผลหนวดดำก็มี3 skill ใหม่ skill เก่าไม่ต้องรีวิวเนาะ มันเยี่ยม เยี่ยมไปเลย เราไม่ต้องรีวิว skill เก่าๆหรอกเนาะ ทำไมกูบินไม่ได้ช่างมัน skill 5นะครับ เป็น skill ผลหนวดขาวนะครับ ตู้ม กว้างนะ กว้างนะ ความจริงมันกว้างนะ แต่นี้มันไม่ระเบิดออกไง เนี่ย ความจริงมันโคตรกว้างเลยนะเว้ย ต่อไปเป็น skill 6 คล้ายๆกันแหละ ระเบิดโคตรรุนแรงนะครับ ก็ใช้ทีนี่ขี้แตกตาย skill 7นี้ต้องตบเซมอน เดี๋ยวเสกมอนแป๊บ เราจะเอาตัวอะไรดี เอาโดฟามิโกมาตบเล่น โดฟามิโก damage ก็เท่าไหร่วะ เหลือ791นี้ลดไปประมาณ200 209 damage ว้าว แรงนะ แรงนะ เฮ้ยแรงนะ damage ต้อง200คือมันเป็น damage เสียหายพื้นที่แล้วก็ damage รุนแรงด้วยต่อ monster นี่ก็เหมือนกันโคตรแรงเลย2 skill เนี้ย โอเค เรามาดูกันที่ skill หนวดดำกันดีกว่า มีเพิ่มมา2 skill ใช่ไหมหนวดดำ2 skill โอเค skill Q นะครับ skill Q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  นี่มัน Q ยังไง อุ้ย อุ้ย เอ้า เฮ้ย what the fuck Bedrock แตก ว้าว ต่อไป skill destroy ก็ skill ระเบิด เป็น skill ของผลสั่นสะเทือนที่หนวดดำกินเข้าไป โอเค หมดแล้วสองผลนี้ก็หมดแล้ว คลิปที่แล้วเรารีวิวถึงผลไหนนะ ถึงไหนนะ ถึงไหนนะจำไม่ได้ ถึงผลบอมใช่ แล้วมันมีกี่ผลเนี่ยที่เปลี่ยนไปเนี่ย ผลกุละ ผลความมืดอาเปลี่ยน โอเค เรารีวิวไปแล้ว ตะกี้ถึงผลบอม ก็ไม่มีผลอะไรเปลี่ยนนอกจากสองผลนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ผลไฟ ผลไฟ ใช่ ผลไฟ ผลไฟ วิ ชิบหายแล้ว แป๊บหนึ่ง ขอล้างเครื่องก่อน ขอล้างเครื่องก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เราไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ นี่ skill ใหม่ Dragon Claw กรงเล็บมังกรของซาโบเอ้ย damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่น่าจะแรง เอ้ยเอ้ย combo รัวๆ ไม่ต้องกลัวเรื่อง damage นะครับ ผลเมลาเป็นผลโลเกียมันจะมี ไอ้นี่มาให้นะครับ ถ้าเราคลิกเราจะได้ buff ของผลเมละเราจะไม่โดนตี ไม่ใช่ไม่โดนตีหรอก มันตีเราไม่เข้าไงล่ะ อ้าวฝนตกเฉยปิดฝนแป๊บ อ่าฮะ โอเคหมดแล้วผลนี้ก็ไม่มีอะไรมี skill ใหม่ skill เดียวนะ ก็นะ โอเค ต่อไปผลต่อไปนะครับผม ผลต่อไปที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่น่ามีแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจำดูดีๆก่อน เราต้องดูดีๆก่อน ครั้งก่อนเรารีวิวถึงผลบอมใช่ไหม ต่อไปเป็นผลโกเอะโอเค ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนอกจากนี้ ผลโกเอะนะครับ ผลเสียงนะครับ มีท่าเดียวโทโดโรกินะครับ แล้วก็สามารถยิงได้รัวๆแบบนี้ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ เอ้ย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  รัว แล้วแม่งเนื้อ drop มาจากไหน What the fuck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  ดูดิ <laughs> มีเนื้อ drop ด้วย โอเค ผลโกเอะแล้วก็ต่อไปเป็นผลฮิเอะนะครับ เป็นผลน้ำแข็งนะครับ ผลน้ำแข็ง เรามาดูกันที่ผลน้ำแข็งกันดีกว่านะครับผม พอเปลี่ยนนี้เป็นอันนี้ ทุก skill ผมก็ใช้หมดแล้วนะ I walk แล้วก็เอานี้มาก่อน เดี๋ยวผมเดินออกไปข้างนอกแป๊บนึง เพราะยังไงผมก็บินไม่ได้ตอนเนี้ย ขอไปข้างนอกแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเป็นผลที่ทำลายพื้นที่เป็นชิบหายเลย ปิด I walk นะครับ แล้วก็ลงมา โอเค ตะกี้คือท่า I walk นะครับ ก็ได้ดูไปแล้วก็ช่างมัน อันนี้คือ I ball I ball แล้วอีเอ้า แล้วที่ปิด I ball มันอยู่ไหนวะ What the fuck จะบอกนะว่าหาย ช่างมัน I ball ก็ประมาณนี้ ไม่ใช่ที่ปิด I ball ดิ นี่คือ IS IS เปลี่ยนทุกอย่างเป็นน้ำแข็งในรัศมีนะครับ ไม่เว้นแม้แต่ bedrock Oh my god ต่อไปเป็น Ice Block อะไรเนี่ย Prison Break อ่านไม่ถูกขออภัย ไม่เก่งภาษาอังกฤษ โอเค หรือจะ อะไรนะ อ๋อ เฮ้ย มึงเกิดมาจากไหนเนี่ย เอาเฮ้ย ดื้อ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 ดึง <laughs> ต่อไปเป็น Ice Tube ที่เจาะน้ำแข็งหรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่ ทำไมมันยาวเป็นแบบนี้ ต่อไปเป็น Ice Wall นะครับ เราเอาไปไกลๆเหมือนเดิม แม่งกว้างชิบหาย skill เนี่ย บอกเลยว่าโคตรกว้างนะครับ ใช้ทีนี่คือแม่งชิบหายกันทั้ง map อะ แต่ไม่ชิบหายกันขนาดนั้นหรอก มันก็แค่สร้างกำแพงขึ้นมาแบบโคตรกว้างแค่นั้นเอง ฟึบ นี่คือกำแพงน้ำแข็งนะครับ เนี่ยโคตรกว้างเลย แล้วเวลาเราจะปิดเราก็คลิกตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะ lag ๆนิดนึง ต่อไปเป็น Ice Saber ก็เป็นดาบน้ำแข็งนะครับ ตบวัวทีเดียวตายไหม ทีเดียว โอเค Ice Block Partisan ปรือ Partisan อาบาหาอะไรวะ ไม่รู้ โอเค ผลต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้เราบินไม่ได้ เราก็ต้องใช้ผลประโยชน์ โอเค ต่อไปผลเงา ผลเงาได้ลองใช้มานิดนึง test มานิดนึงแล้ว คาเกะ Wall นะครับ เป็นกำแพงเงา มาเป็น Black Hole นะครับ เป็นผลปั๊มฐาน นี่ <laughs> เป็นผลปั๊มฐานชัดๆ ต่อไปเป็น ค้างคาวเงา แล้วก็เป็นอะไรสักอย่าง โอ้ อันนี้ skill พุ่ง skill พุ่ง ปิ้วใช้แทนเก็บปุได้เนี่ย พุ่งไกลด้วย จึ๊บปึ๊บ นี่เราก็มาทดลองต่อดีกว่า โอเค ต่อไปเป็น box โอ้ย ไม่ อันนี้อย่าเพิ่งใช้ อันนี้คือ 1,000 เงา ระเบิด 1,000 เงา 1,000 เงาช็อค เอ้ย อันนี้ดอกเฟลแมนเป็นร่างแยก เราก็จะได้กระดูกมา what the fuck เอามาทำไมวะเนี่ย โอเค ผลเงาก็หมดเท่านี้นะครับ โอ้ มันแถมกรรไกรให้ด้วย เป็นกรรไกร damage เท่าไหร่ไม่รู้ เราไปตีดูดีกว่า ตอนนี้เลือดมัน525ใช่ไหม เฮ้ย เอาหาย อ๋อ เราจะได้ดอกเฟลแมนเพิ่มมาแล้วมันจะหายไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จะได้เงามานะครับ แล้วมันก็จะหายไป โอเค ดูดีทีดูที ชึบ เอาหายไปเลย หายไปเลย มันล่องหนไม่ได้หาย เราจะได้ดอกเฟลแมนเพิ่มมาเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าเราเห็นมัน โอเค ผลต่อไป ผลต่อไป มันไม่ได้มีแค่ในสมุดนะ ใช่ มันไม่ได้มีแค่ในสมุด เราขอรีวิวในสมุดให้หมดซะก่อน เพราะว่าในสมุดมันก็เยอะแล้วนะ โอเค ต่อไปผลสุเกะนะครับ ผลล่องหน นี่มันผลล่องหนนะครับผม Stock Stacking โอเค บึ้ม อุ้ย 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 แรง อุ้ย แรง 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 อุ้ย แรง ระเบิด ระเบิด เราระเบิดเงาได้อุ้ย เราฆ่าเงาทิ้ง โอ้ ร่า Star Platinum ไม่ใช่ละ โอเค ปิดปิดปิด โอเค หมดละ ผลสุเกะก็มีแค่นี้แหละ <laughs> ผลล่องหนนะ มันก็ล่องหนดิ ตามชื่อนะ ต่อไปเป็นผลอุชิ อุชิ อุชิ โมเดลเบรซันนะครับ เป็นผลวัว ผลวัวกระทิง เออ นั่นแหละ ออน นี่ เราก็จะได้เบรซันช็อค เป็นท่าระเบิด โอเค หมดละ ผลนี้หมดละ หมดแล้ว เอาทำไมไอ้พวกนี้ไม่หายไปวะ skill เหี้ย โอเค ต่อไปต่อจากผลเบรซันเป็นผลโดคุนะครับ ได้ใช้มานิดนึงแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก อันนี้ก็ใช้อะไรวะ ตรงไหนวะ ใช้ไฮด้าดิ skill ไหนวะ skill พุ่งอะมันอยู่ไหนวะ จะไม่ผิดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ What the error error must keep หน้านี้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรนี่ ก็ไม่มีอะไรเป็นปกตินี่ ดูว่า mod Lucky Block มัน bug วะ What the fuck mod Lucky Block มัน bug หรือเปล่า เอ้า ขึ้น error must keep อีกแล้ว เอ้ย ลูกบอลพิษ เฮ้ย map ไม่โหลด หน้านี้ โอเค map โหลดละ ต่อไปเป็น Hydra โอเค อันนี้มันผิดตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะเครื่องผมหรือเปล่า โอเค อันนี้ก็คือเวนอม ต่อไปคือโดคุกุโมะก็เอาไว้ตีกับมอน แล้วมันจะติดพิษขั้นรุนแรงมากเลยนะ โอเค ผลต่อไปเรามีเวลาอีกกี่นาทีเนี่ย อีกประมาณ 5 นาทีคงพอเนาะ โอเค เรารีบรีวิวกันเลยดีกว่าแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวแม่งมันไม่หมด แม่งกูจะได้ทำเป็น3 part เลยไหมเนี่ย ผลปีศาจโดยเฉพาะเลยเนี่ย เฉพาะผลปีศาจแม่งปาไป 3-4 part แล้วมั้งเนี่ย อันนี้คือ skill บินนะครับ เป็น skill แปลงร่างเป็นนก skill อุ้ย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  อุ้ยทำไมเป็น เอาเฮ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย What the fuck เฮ้ย เดี๋ยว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  เอาเป็นห่าอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้าง buff แป๊บล้าง buff แป๊บโอ้ย อือหืออือหืออือหือ เป็นห่าอะไรวะเนี่ย โอเค หยุดละ What the fuck เอ้ย รอปิดอันนี้ก่อน โอ้ย what the fuck เกอ นานี้เลย คนนี้ร้องนานี้เลย เก็บไป เก็บไป ของพวกนี้เก็บไป อ๋อเราใช้ skill ซอมบี้ <laughs> skill เฮียอะไร skin เนอะ เป็น skin ซอมบี้นะฮะ โอเค ต่อไปผลต่อจากผลฟอลคอน ก็คือผลโทริโทริ เป็นโมเดลฟินิกนะเป็นผลโซออนในตำนาน skill แรกก็โทบิซุเมะนะครับผลของฟินิกก็มีทั้งผลนกมีทุกคนเลยอะ ต่อไปเป็นร่างฟินิกนะครับ ก็จะเป็นร่างกึ่งฟินิกนั่นแหละ เออ ไม่ใช่ร่างฟินิกเต็มตัว เทนเซโนโซเอ็นนะครับ เทนเซโนโซเอ็นก็ ตีมอนทุกตัวขึ้นไปข้างบน แล้วก็ตกลงมารับ damage นะครับ ต่อไปเป็น Hybrid Point ฟินิกนะครับ ก็เอาไปตบมอนทีนี้ก็ เกิดการระเบิดนะครับ โอเค ไม่ต้องรีวิวอะไรให้เห็นหรอก ไปเล่นเอาเอง ใครอยากไปโหลดก็นะ ก็ไปโหลดได้ที่ช่อง One Piece นะครับ เขาไปดูคลิปที่หนึ่งเขาก็มีคอมเมนต์อยู่ใต้ช่องกูนี่หว่า เออ ไปเลื่อนดูใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ เขามาคอมเมนต์ใต้ช่องผมอยู่ โอเค ต่อไปเป็นผลเนโกะเนโกะนะครับ ผลเสือของรุจินะครับ นี่ ผลเสือดาว เปิดร่างเลโอ ชิกังก็คือ ดัชนีเหล็กเลียวผาดนะครับ ต่อไปเป็นแบบไฟ <laughs> เป็นดัชนีเหล็กเสริมไฟมั้ง อันนี้คือหมัดหกราชา ไปต่อยพวกมอน เอ้ย นะครับ โอเค หมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้ว ล้างไป เรารีวิวกันแบบเร็วๆกันเลยดีกว่า ต่อไปผลช้าง ช้างไม่มีอะไรมากหรอก แปลงร่างแค่นั้นแหละ แค่แปลงร่าง เฮือ นะครับ แค่นี้แหละ ผลช้างไม่มีอะไรมากหรอก ต่อไปผลทีเล็กก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรมากเลยจริงๆ ไม่มีหาเลยเลย นอกจากตู้มแค่นั้นนะครับ โอเค จบ ไปผลต่อไป ผลต่อไป ผลต่อไปผลโฮรุเอ๊ะผลฮอร์โมนหรือเปล่าวะ เชี่ย skill โคตรเยอะ เชี่ย อันนี้คือชิวฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนรักษา แล้วก็เพิ่มความเร็วในการขุดกับ buff damage โอเค ต่อไปเป็น Energy Hormone เพิ่ม jump boost กับ speed jump boost เท่าไหร่ jump boost ไม่บอก speed ไม่บอก แสดงว่าน่าจะประมาณ1หรือ5วะ Dead Wing Dead Wing เอาต่อยไม่โดน Dead Wing Dead Wing นี่มัน damage เท่าไหร่ โอ้โห โอ้แรงแรงแรง Dead Wing นี่แรงนะ เอาเฮ้ย ติดพิษด้วย what the fuck อ๋อ หลังใช้พวกนี้จะติดพิษ โอเค มันจะมีผลเสียตามมานะครับผมอย่าใช้เยอะ Tension Hormone เป็นฮอร์โมนรักษาหรือเปล่า โอเค ต่อไปเป็น Galaxy Wing เอ้ย อันนี้ก็ Laser Laser ชิริชิริชิเรียวอะไรวะ Laser จิเรียว จิเรียวเคน what the fuck What the fuck มันคือหาอะไร เราต้องหาตัวมาเป็น แมว โอเค เรามาตบคุมะกันดีกว่า เอ้า เฮ้ย ติดบัฟเฉยเลย โอ้ช่างมันละกัน อันนี้คือ เลเซอร์ เอ้ยเราตบคุมะไม่ได้คุมะเป็นคนดี โอ้ my gosh งั้นเราเอาคิซารุมากันแล้วกัน ตายซะคิซารุ อุ้ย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  damage เท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ย เอ้าทำไมมันอย่างเงี้ย อือหือ ฮิววิง จะบอกว่าระเบิดฮิว อันนี้คือเดดวิงโอเค เปิดอันนี้แล้วก็จะมีอะไรโผล่มา อันนี้คือเราใช้ไปแล้ว โอเคนะ เอ้ย ต่อไปคือ Galaxy Wing ก็ใช้ไปแล้ว มาดาโกะ Dead Wing ก็ใช้ไปแล้ว Heal Wing ก็ใช้ไปแล้ว โอเค เหลือ skill เดียว นี่อะไรเนี่ย อีวาน อ๋อ นี่ อันนี้ โอเค เราเหลือแค่อะไรวะ เดี๋ยวนะ <laughs> มันเหลืออะไรวะเนี่ย อันนี้ไง นี่ไง เราเหลือไอ้ มาดาโกะชูริเคนนะครับ เป็นดาวกระจายอะไรสักอย่าง ก็ตีไปเออ เออเออเออโอ damage ก็ถือว่าได้นะ แล้วตะกี้มันอะไรอะ โอ้ย skill นี้มาจากไหนวะเนี่ย โอเค หมดละ หมดละกับผลนี้ เรารีบรีวิวกันให้หมดเลยดีกว่า มันจะได้ easy รีวิวเยอะไม่ดี รีวิวนานๆไม่ดีเหมือนกัน ต่อไปเป็นผลควัน ผลควันนี่ก็มีการ revamp ใหม่นะครับ จาก skill น้อยๆก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย skill แรกไว้เอานะครับผม ก็เป็นการ ระเบิดไปข้างหน้า โอเค skill ที่2 White Snake นะครับผม ก็เอาไว้ต่อยหรือเปล่า ไม่น่าใช่เอาไว้ต่อยนะ เอ๊ะ อันนี้คือโมคุ โมคุคิวก็ต่อยไป แล้วมันจะลอยขึ้นไป โมคุ bomb ก็ เป็นระเบิด โอเค โมคุจิติคิว โอ โอ ต่อยระเบิด เอ้ย เดี๋ยวมันจะขึ้นไปไหนวะเนี่ย โอเค หมดแล้ว ต่อไปผลควัน ต่อจากผลควันก็ผลทองนะครับ เป็นการ revamp ใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวกินนมก่อน กินนม กินนมเพื่อสุขภาพ กินนมดีต่อสุขภาพนะครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะไปที่อื่นกัน เพราะเป็นผลที่ทำลายพื้นที่อีกแล้ว โอครัสพันก็เอาไปต่อยนะครับ เป็นท่าระเบิด นี่คือผลปั๊มทองดีๆนี่เอง หุยหุยร้อยซาว ร้อยซาวไอสัตว์ทุย <laughs> damage ประมาณ101นะครับ โอเค ต่อไปเป็น Go World นะครับ เป็นการเปลี่ยนพื้นที่รอบข้างให้เป็นทอง โลกแห่งทอง เราคือคนรวย I am rich นะครับ ต่อไปเป็นออนอะไร อ๋อ อ๋อ เปิดร่างทองยักษ์ โอเค เป็นร่างไอทองใหญ่ ไอฟิล์มไอ The Movie เออ นี่มันเป็น The Movie Gold Dome คือ คลิปมัน ตัดไปเองได้ไงวะเนี่ย เอาละครับต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปมีปัญหานะครับ โอเค แล้วคลิปหน้าก็จะรีวิวผลต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย